สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับ ผมอยู่ตี้โกดังเก็บแกลบดำ ใจ๊เพาะกล้าดำนานะครับ แล้วก็มีถาดเพาะกล้าเองนะครับ เป๋นโกดังแกลบดำนะครับ ผมมาร่อนแกลบดำข้าวเนี่ยครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆ มาฝากป้อแม่ปี้น้องเนอะครับ บางคนก็จะฮู้แล้วนะครับ ว่าแกลบดำใจ๊เพาะกล้าดำนา ใจ๊สำหรับถาดเพาะกล้า ใจ๊กับรถดำนานะครับ คลิปก่อนนะครับ ผมได้บอกแล้วครับว่าแกลบดำตี้เหมาะสมในก๋านเพาะกล้าข้าวเป๋นจาใดนะครับ ก็มีลักษณะเป๋นจาอี้นะครับ นี่ครับ จะมีสีขาวๆ ปนอยู่นะครับ ถ้าแกลบจาอี้นะครับ เฮาไปเพาะกล้าข้าว เปิ้นก็จะมีความโปร่ง มีอากาศเข้าได้นะครับ แต่วันนี้มีเทคนิคดีๆ ครับ เคล็ดลับดีๆ มาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ แกลบดำจะมีแกลบตี้เสียก็มีนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ถ้าป้อแม่ปี้น้องไปซื้อ ป้อแม่ปี้น้องหื้อสังเกตดีๆ นะครับ แกลบดำตี้เสียแล้ว คือแกลบตี้ไว้เมินๆ นะครับ เปิ้นจะก๋ายเป๋นขี้ดินแล้วนะครับ นี่ครับ ผมผ่อครับ ครับ ผมมาตรงนี้ครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ติดมาหั้นน้อยนึ่งนะครับ ก็เป๋นตั๋วอย่างหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับ เปิ้นจะมีเป๋นก้อนเป๋นก้อนอี้นะครับ จะบ่มีตี้ขาวๆ อี้ปนมาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบีบหื้อผ่อนะครับ นี่ครับ เป๋นก้อนอี้นะครับ ตั๋วนี้เป๋นแกลบดำตี้เสียแล้วนะครับ เปิ้นจะบ่มีโพรงอากาศเวลาเฮาไปใส่ถาดนะครับ มันจะแน่นไปเลยนะครับ ทำหื้อกล้าข้าวของเฮาบ่ออกนะครับ นี่ครับ ผมบีบหื้อผ่อนะครับ นี่ครับ เปิ้นจะมีลักษณะเป๋นฝุ่นเลยนะครับ ถ้าแห้งมานะครับ นี่ครับ ลักษณะจาอี้นะครับ ป้อแม่ปี้น้องควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ถ้าปะจาอี้นักๆ นะครับ บ่ดีเอาไปเพาะกล้านะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ บ่ดีไปเพาะกล้านะครับ นี่ครับ ผมก็จะเอาทิ้งไปเลยนะครับ หื้อมาผ่อนะครับ ถ้าเวลาเฮาร่อน เปิ้นก็จะมีเป๋นก้อนเป๋นก้อนจาอี้นะครับ นี่คือเป๋นเศษหญ้า เศษหิน เศษไม้นะครับ นี่ครับ ผ่อแกลบดำตี้เปิ้นเสียแล้วนะครับ เปิ้นจะมีเป๋นก้อนเป๋นก้อนจาอี้นะครับ เปิ้นบ่แตกตั๋วเน่อครับ ตี้แตกตั๋วก็จะเป๋นผงลงมาตังลุ่มจี้นะครับ ตังลุ่มเครื่องร่อนนะครับ ตั๋วนี้นะครับ เดี๋ยวผมบีบผ่อนะครับ บีบทีละก้อนนะผ่อนะครับ นี่ครับ เปิ้นจะแน่นเลยครับ เหมือนฝุ่นเลยครับ เหมือนฝุ่นโดนน้ำนะครับ เหมือนฝุ่นโดนน้ำ มันจะมาแน่นจริงเลยครับ นี่ครับ เปิ้นจะบ่ยุ่ยนะครับ จาอี้ก็เอาขว้างเลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่เอาขว้างไปเลยนะครับ เสียแล้วนะครับ ถ้าได้มานักๆ นะครับ ได้มาเป๋นทีละลำรถเลยนะครับ เสียเลยครับ ป้อแม่ปี้น้อง เอาทิ้งเลยนะครับ บ่ต้องเอามาเพาะกล้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมือนขี้ฝุ่นเลยครับ เวลาโดนน้ำเปิ้นจะแน่นนะครับ ถ้าแน่นแล้วกล้าข้าวเฮาจะบ่ออกนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวเฮาจะบ่งอกนะครับ นี่ครับ ก็เป๋นเคล็ดลับมาบอกป้อแม่ปี้น้องเน่อครับ คนตี้จะเพาะกล้าข้าวในถาดเพาะกล้าข้าวสำหรับรถดำนานะครับ นี่ครับ ถ้ายิ่งเป๋นออกเหลืองๆ อี้นะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้ 100% เลยนะครับ เปิ้นจะเป๋นแกลบเก่านะครับ แกลบไว้หลายๆ ปี๋นะครับ ก็จะแน่นนะครับ เดี๋ยวผมไปผ่อกับนะครับ นี่ครับ นี่เป๋นสีเหลืองๆ เลยครับ พ่อแม่ปี้น้องผ่อแล้วครับ นี่ครับ จะเป๋นขี้ดินแล้วนะครับ ถ้าเป๋นขี้ดินจี้บ่ใจ๊แล้วนะครับ เอาขว้างเลยครับ นี่ครับ นี่เป๋นขี้ดินนะครับ ยิ่งเจอสีเหลืองๆ ใช่ไหมนะครับ นี่เปิ้นจะก๋ายเป๋นดินแล้วครับ แสดงว่าแกลบนี่ไว้หลายปี๋แล้วครับ จะก๋ายเป๋นดินแล้วครับ เฮาก็ทิ้งไปเลยนะครับ แกลบเก่านะครับ ป้อแม่ปี้น้อง อันตรายมากครับ บางคนตี้ก่ำลังจะเพาะใหม่นะครับ บ่ฮู้ว่าแกลบเก่าแกลบใหม่แกลบสมควรเป๋นจาใดนะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ ก็เป๋นประโยชน์ต่อป้อแม่ปี้น้องเน้อครับ นี่ครับ ผ่อครับ เป๋นขี้ดินนะครับ ถ้าตากแดดแห้งมานะครับ เป๋นผงเลย เป๋นฝุ่นเลยนะครับ นี่ครับ โดนน้ำก็จะแน่นครับ บ่เหมือนแกลบตี้ นี่ครับ แกลบนี่ครับ เวลาโดนน้ำเปิ้นจะมีโพรงอากาศตังในนะครับ ข้าวเฮาก็จะงอกได้ง่ายครับ นี่เป๋นแกลบเก่าแล้วครับ เป๋นก้อน เป๋นก้อนจี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บ่สมควรตี้จะเอาไปเพาะกล้านะครับ นี่ ยิ่งก้อนนี้สมัยครับ นี่ครับ โรครับ บีบพอนะครับ นี่ครับ นี่ผ่อตังในนะครับ ตังในเปิ้นบ่มีตี้ขาวๆ เลยนะครับ จะดำเหมือนกั๋นหมดเลยครับ แน่นเลยนะครับ เวลาโดนน้ำแน่นเลยครับ บ่สมควรจะเอามาเพาะกล้าเน้อครับ นะครับ คลิปนี้ก็เป๋นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตี้นำมาฝากป้อแม่ปี้น้องเน้อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่เน้อครับ ขอบคุณครับ